เช้านี้ก็ ไป ห้วยน้ำขุ่นกันนะครับลองไปดูนะครับเช้านี้ ใกล้ๆบ้านนะ ไปด้วยกัน อุ้ยหลุด โอ้ยอะไรวะ นี่ไง ตัวแรกหลังจากที่หลุดไปหลายตัว ฮ่า ซิงซิงเปิดซิงแล้ว <laughs> TOMVIB ขาวหัวทองครับ ได้ขาวหัวแดง ปล่อยนะครับ นี่ครับก็ เป็นวิธีเอาเรือลงแก่งนะครับ <laughs> น้ำมันตื้นนะ ค่อยๆไหลลงไป มาอีกตัวแล้วครับ หนึ่งตัวนะครับ ครับกระดี่ต้มวิบ ขาวหัวแดงนะครับ พี่ต้องตีอยู่ข้างบน ตัวเล็กๆครับปล่อยนะครับ ตัวแล้ว หลุดไหม ติดต้นไม้อยู่นะครับ ลากติดกิ่งไม้อยู่ไม่รู้ปลา ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ เนี่ยพี่ อ๋อตัวที่สามครับ ไซส์เล็กปล่อย
ฮัลโหล
จุ๊บจุ๊บจุ๊บกระดี่ต้อมวิบนะครับ กระดี่ต้อมวิบ ขาวหัวแดง นี่ครับ ตัวที่สามวันนี้ครับ ปล่อยนะครับ เอาไป ปลา ไปแล้วครับนู่นครับพี่หนึ่งโดนเหมือนกันครับลากออกไปข้างนอกเลยเดินลงเดินหาปลาพี่เดินหาปลาอย่าลากอย่าเอาปลาเข้ามา น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
โทรศัพท์
อ๋อเอาแล้วไม่ไว้ที่นู่นอ่ะ
ลืม
กินต่อเนื่องนะครับ มีไซส์ไหม
อืม
พี่เดินย้อนขึ้นไปให้เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก ออกปะ ติดอีกนะตึงไว้เดี๋ยวผมปลดตัวนี้ผมไปปลดให้ ครีมมาปะเนี่ย ที่ตัวมีครีมปะ
ที่เรือมันคือ อืม
เดี๋ยวไปเอาให้ ปลดตัวนี้ไม่ออก
<laughs> ขี่มาไม่พบ
ไว้ก่อน ครับ อุ้ยเปียกยันไข่เลยพี่ จุงมาจุงมา ว้ายขาคน
เฮ้ย
นี่
ใช้เดียวกันเลยอ่ะ
ใส่เดียวกันเลยอ่ะไปคนละตัวเดี๋ยวไปปล่อยข้างบน
โอ้โห
เนี่ย
แสดงว่า
เอาแล้วปลดล็อกแล้วตัวแรก
ใช่
Bison S2 เวท38อ่อนๆตกสนุกเลยครับเนี่ยน้ำไหล ไปคนละตัวครับ ตอนนี้เราก็มาตกปลาที่ ต้นน้ำนะครับ ห้วยน้ำขุ่นที่ไหลมาจากห้วยปลาคอกนะครับทางนู้นครับมาจากพม่านะครับเส้นนี้ พี่เอาปลาลงน้ำนี่มันตาย สี่ตัวแล้วเช้านี้ เดี๋ยวครับ
ปล่อยพ้นแขวนเลยเหรอ
นี่ครับสองตัวครับไซส์นี้เราปล่อยครับตกปล่อยกันนะครับ เดี๋ยวพี่ออกมาสว่างสว่าง เล็กไซส์นี้เราปล่อยกันนะครับ อ๋อ ครับ
ไม่ซื้อ กระจก
เนี่ยของว่างอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ยนี่
จ๋อง 40 จ๋อง
ย้อนวันวานครับย้อนวันวานเลยครับ พี่หนึ่งบอกย้อนวันวานหน่อย เพลิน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 ตกปลาแล้วก็เพลินเพลินนะครับ ขยะไม่ทิ้งลงน้ำนะครับขยะทิ้งในเรือครับ เรื่อยครับ ใช่เปล่า
ต้อง ปัดท้ายเรือเข้าไปใกล้ฝั่งหน่อย
เป็นไรฮะ ยืนได้เหรอ
แก โอ้ย ใช้เดิม
ครับสายตกปล่อย <laughs> ตกเป็นกีฬาใช่ไหมพี่
ห้า
นี่ครับ
สวยมากอ่ะ
สวยนะ
ไม่มีตำหนิเลยอ่ะ
เนี่ยขาวๆ ปล่อย เมื่อกี้เสียดายตัวใหญ่กัดดึง ปล่อยนะครับ ไปแล้ว ตัวนี้ห้า ครับได้ตัวแล้วครับ มีแต่ไซส์นี้นะครับไซส์ใหญ่ๆยังไม่เจอ ไซส์โลยังไม่เจอเลย ไซส์เล็กๆไซส์ฝ่ามือครับ ก็ตกปล่อยไปก่อน ตัวที่หก จุ๊บจุ๊บกระดี่ต้อมวิบ
จะเดินเหรอ
ไม่รู้ดิไม่รู้เอ้าหลุด เอาอยู่เว้ย นึกว่าตัวใหญ่ นี่ สายตกปล่อยทั้งนั้นเลยวันนี้ ตัวที่7ครับตัวที่7อุ้ยอุ้ยนิ่งดิ จะปล่อย ไม่อยากลงไปเล่นน้ำมั้งไงเนี่ย ตัวที่7นะครับ กินกระดี่ต้อมวิบนะอย่าไปกินมันหวับหวับหวับ โฉบอยู่ใกล้ๆเนี่ย ปั๊บเลย อยากโดนปักแล้ววิ่งพูดออกมา
2 โล2 โล
โอ้ยต้องมากกว่านั้น คือไอ้คังกิน
อืมน่ากัด พังนะ เอ๊ะเอ๊ะ ไปเดิม
อุ้ยหลุดโอ้โห
โอ้
โอ้โหที่ไปทั้งสปีดลิงเลย สปีดลิงนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย โอ้ย
มีไหมอ่ะ
ไปทั้งสปีดลิงครับพี่มีไหม
นี่
ยืมหน่อยดิโอ้สปีดลิงนี่เปลี่ยนใหม่นะครับเนี่ยของไพโอเนียนี่ยืดเลยดูดิ อันนี้หายไปกับตัวมันเลยหนึ่งตัวบ้าไปแล้วน่าจะมีไซส์แล้วครับตัวเมื่อกี้
อยากหลุดบ้างอ่ะ ไม่สวยเลย เอ้า
นี่ไงนี่ไง นี่ไง ลงน้ำปุ๊บกัดเลยนี่ไง
ลำเอียงนี่หว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้าไอโด มาไงวะ
เฮ้ย โอ้ โตไปหนุ่มแล้วนะ
นี่ครับชะโดกัดกระดี่ต้อมวิบนะครับตีลงปุ๊บกัดเลยครับขาหัวแดง นะ นึกว่ากระสูบ <laughs> ตัวเล็กก็ปล่อยครับวันนี้ไม่อยากเอาปลากลับบ้านครับ ใหญ่ใหญ่ไม่จริงไม่เอากลับ ไปแล้วครับปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้ว
ไม่ต้องมัดแล้วกัน
ถ้ามัดมันจะตายช้าเนี่ย เพราะว่ากว่าจะกัดอีกหลายชั่วโมงมันจะเน่า ร้อยเหงือกเป็นป่ะนี่ไง พี่ตกใจหมด
ดิน
ตัวเล็ก
ร้อยเงือกแล้วไงต่อ
แล้วก็ ร้อยเหงือกแล้วก็พันตัวมันเองปล่อยนะครับตัวเล็ก ไหนมาผมจัดการเองดีกว่า ได้ตัวแล้วครับ ตัวนี้มีไซส์หน่อย ตัวนี้มีไซส์หน่อย เฮ้ยตัวนี้มีเกือบหน้าเกือบหน้า
โอ้ยโอ้ย ใหญ่ขึ้นเลย
นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ใช้ได้ครับเกือบสวยๆอยู่สวยๆอยู่
โอ้
ถึงห้วยข้างบนนะครับเรือไปได้นะครับแต่ว่า น้ำมันตื้นนะครับขาลงมัน ไม่มีความชำนาญนะครับ <laughs> ไม่ค่อยกล้าเมื่อกี้เอาเรือลงไปล่องแล้วเดี๋ยวรอบนี้ก็ นี่ครับจะมาตก นี่ครับดู หัวแก้งนี่หัวแก้งแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวลองดูครับว่ามีตัวเปล่านะไปดูกัน ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ น้ำมันแรงมาก นี่ครับ เล็กๆนะครับ กระดี่ต้อมวิบครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผลงานกระดี่ต้อมวิบนะครับ นี่ครับ ปล่อยครับตัวเล็กนะครับ เอาเข้าไวๆล่ะเอาเข้าไวๆล่ะ <laughs> ตีไปกินปุ๊บเลย
จริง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 
thinking thinking เหรอ กลิ้งกิ้งกิ้งกลิ้งกิ้งกิ้ง
ต้องตีติดผิวน้ำเลยอ่ะ
<laughs> Blue Coat เหรอ
วันเดอร์
อ๋อนี่ครับมาอีกตัวครับ
ดีกว่า Blue Coat มัน slim กว่า อย่าดิ้นนะ
เดี๋ยวดิ้นนะจับปุ๊บพัว
โอ้ยโดนสองดอกแล้วอ่ะ
ครับวันนี้ตกปล่อยกันนะครับสนุกสนุก
เข้าเต็มสองตะขอ
สองตัวเลย
จริง
single hook
ใช่
single hook single hook นะครับ
อย่า
ปล่อยครับเดี๋ยวพี่หนึ่งครับตัวนี้
โอ้เชิ
ไปแล้ว